แล้วทุกครั้งที่เราเรียนไปใช่ไหม เราจะรู้สึกได้เลยว่าเรา improve ขึ้นทุกครั้งแบบจากครั้งแรกกับครั้งสุดท้ายอะ่ะ เออ หนูก็ชอบแบบแฟชั่นเหมือนกันแบบว่าอยากเป็นแฟชั่น marketing ให้กับแบรนด์ดังๆ หรือว่าเป็น PR ให้กับแบรนด์แฟชั่นอะคือถ้าเป็นตัว BBA TU ใช่ไหม เขาก็จะคิดเป็น 10%ก็แบ่งเป็น part เขียน 5 แล้วก็ interview อีก 5 คือทุกคนอาจจะคิดว่าแบบว่าแค่ 10%เองป้าแบบมันไม่คงไม่ matter ใช่ไหม แต่ที่จริงคือมัน matter เพราะว่าถ้าทุกคนลองคิดดูนะ ทุกคนแบบทำ SAT กับ IELTS มาดีมาก แต่ว่าทุกคนตกสัมภาษณ์ก็คือเราไม่ติด successful rate ของพี่ๆเขาอะมันสูงมากก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย แล้วก็ต้องเป็นหนึ่งในนั้น เพราะฉะนั้นมันเป็น group class อะแล้วก็จะมีความรู้สึกแบบว่า เฮ้ย group class กับ interview มันจะ match กันได้หรือเปล่า แต่ที่จริงแล้วคือแบบมันดีมาก การมี mindset ที่ดีว่าเรา fail ไม่เป็นไร เพราะทุกคนมี timing ของตัวเอง แล้วก็ congratulations you get into BBA แล้วแบบดีใจมาก แล้วแบบร้องไห้แบบเพื่อนบอก see I told you you can do it สวัสดีค่ะ เราชื่อวินนี่ เราจบมาจาก BCIS หรือว่าชื่อเต็มก็คือโรงเรียนนานาชาติคริสเตียนกรุงเทพค่ะ แล้วก็ตอนนี้กำลังจะเข้าไปเป็น freshman ที่ BBA TU ค่ะ ถามว่าทำไมเราถึงเลือก BBA TU ใช่ไหมก็คือตอนแรกต้องเกริ่นก่อนเลยว่ารอบหนึ่งอ่ะเรายื่นไปแค่ JIPP เลยก็คือตอนแรกอะใจมีแค่แบบ JIPP JIPP ยังก็อยากเข้าแค่ JIPP แต่พอทีเนี้ยเราไม่ติดรอบหนึ่งเพราะว่าคะแนน SAT เรามันน้อยเกิน แล้วก็เลยคิดแล้วว่าเฮ้ยรอบสองอะเราควรแบบลดความมั่นแล้วก็ยื่นมากกว่าหนึ่งคณะไหมทีนี้ก็เลยไปถามกับพี่สร้อยพี่สอนว่ามีคณะแนะนำหนูไหมแบบนอกจากคณะ JIPP พี่สร้อยพี่สอนก็เลยถามมาว่าแบบน้องวินนี่มีแบบอาชีพในฝันไหมหรืออะไรที่ชอบไหมทีนี้เราก็เลยบอกว่าเออหนูก็ชอบแบบแฟชั่นเหมือนกันแบบว่าอยากเป็นแฟชั่น marketing ให้กับแบรนด์ดังๆ หรือว่าเป็น PR ให้กับแบรนด์แฟชั่นอะแล้วก็แนะนำน้องว่าเออน้องมิซี่นี่สนใจแบบ BBA กับ BC ไหมทีนี้เราก็เลยเอาไปปรึกษากับที่บ้านหลังจากที่คิดมาสักพักก็เลยตกลงด้วยการเลือก BBA TU ค่ะ โอเค ซึ่งคะแนนที่เราใช้ยื่นกับ BBA TU ก็จะมี 2 part ก็คือเป็น part ของ SAT แล้วก็ part ของภาษาอังกฤษ ซึ่งภาษาอังกฤษแล้วก็เลือกใช้ IELTS ซึ่งเกณฑ์ขั้นต่ำก็คือ 6 แต่ว่า SAT อ่ะจะเป็นจุดที่หนัก เพราะว่ามันก็จะมีขั้นต่ำ 1,200 ใช่ไหม แต่ว่า
ส่วนมากคนที่ติดอะก็จะได้มากกว่า 1,200 แบบขึ้นไปแบบ 1,300 ก็คือถือว่าเป็น safe zone ซึ่ง
มันจะแบ่งเป็น 2 part ขั้นต่ำก็คือ Math อย่างน้อย 600 แล้วก็ Verbal อย่างน้อย 460 ส่วน JIPP ก็คือมันจะเป็นแบบว่า overall ขั้นต่ำ
1,200 ซึ่งเขาจะไม่ได้มาดู part แยก แล้วก็มี IELTS อย่างน้อย 6.5
ซึ่งของ JIPP อะคือต้องเน้นทั้งสองฝั่งก็คือต้องเน้นทั้ง SAT แล้วก็เน้นทั้ง IELTS ด้วย ส่วน BC ก็จะเป็นเขาให้เลือกยื่นแบบ verbal อย่างเดียวเลย แล้วก็เป็น IELTS ก็ได้ คือถึงว่าเราเลือกอังกฤษตัวไหนก็ได้ ทีนี้ก็ต้องยื่น port ใช่ BC จะมีเรื่องของ port ด้วย หลังจากที่ทุกคนอ่ะได้คะแนนในฝันก็คือคะแนน SAT ที่ตั้งถึงเป้าแล้วก็ IELTS ถึงเป้าใช่ไหมต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ Interview ก็จะมาพูดถึงความสำคัญของการสัมภาษณ์นะ คือถ้าเป็นตัว BBA TU ใช่ไหมเขาก็จะคิดเป็น 10%ก็แบ่งเป็น part เขียน 5 แล้วก็ Interview อีก 5 คือทุกคนอาจจะคิดว่าแบบว่าแค่ 10%เองป้าแบบมันไม่คงไม่ matter ใช่ไหมแต่ที่จริงคือมัน matter เพราะว่าถ้าทุกคนลองคิดดูนะทุกคนแบบทำ SAT กับ IELTS มาดีมาก แต่ว่าทุกคนตกสัมภาษณ์ก็คือเราไม่ติด คือมันจะมีแค่ผ่านกับไม่ผ่าน แต่ว่ามันก็สำคัญ ส่วนถ้าเป็น JIPP อะคือแบบ it's like 25% คือ 25% เป็นอะไรที่สำคัญมาก คือถ้าสัมภาษณ์เราบงอ่ะ ก็คือเราไม่มีสิทธิ์ไม่ติด JIPP เพราะก็เคยได้ยินข่าวมาเหมือนกันแบบว่า บางคน SAT 1,400 1,500แต่แบบไม่ติดเพราะว่าสัมภาษณ์ตก ต่อไปก็คือเป็นของ BC ใช่ไหม BC คืออยากจะบอกทุกคนว่าสัมภาษณ์โคตรสำคัญ เพราะว่าตอนยื่นคะแนนอ่ะมันใช้แค่ verbal กับ IELTS อะไรอย่างงี้ก็ได้ใช่ไหม ทีนี้มันก็จะมีเรื่องของ port ซึ่ง port ก็สำคัญเหมือนกัน แล้วก็แบบสัมภาษณ์คือสำคัญแน่นอน คือแบบเป็นคณะที่เน้นสัมภาษณ์และ port สุดๆ ถ้าทุกคนสัมภาษณ์แย่ port แย่ก็คือไม่ติดเด้อ เพราะฉะนั้นความสำคัญของการสัมภาษณ์คือสุดๆ ถ้าถามว่าเราเจอแบบกับพี่สร้อยพี่สอนได้ไงใช่ไหมก็คือตอนนั้นนะอยู่ในช่วงที่เรากำลังเตรียมตัว interview แล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยาก feel secure มากขึ้นอยากรู้สึกแบบมั่นใจมากขึ้นแล้วก็แบบไปเปิด IG เลื่อน feed อะไรเงี้ยก็เห็นแบบพี่สร้อยพี่สอนโปรไฟล์มัน pop up ขึ้นมาแล้วก็เลยแบบกดเข้าไปที่โปรไฟล์แล้วก็เห็นว่า successful rate ของพี่ๆเขาอะมันสูงมากก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยแล้วก็ต้องเป็นหนึ่งในนั้นเพราะฉะนั้นก็ควรเรียนที่นี่ก็เลยเลือกที่จะเรียนกับพี่สร้อยพี่สอนค่ะ อ่ะคือหลังจากที่เรารู้ตัวแล้วใช่ไหมว่าเราก็อยากเข้าคณะ BC เหมือนกัน ซึ่ง BC อะเป็นคณะที่เน้น portfolio มาก ๆ แต่ว่าสิ่งที่เรา concern เนี่ยไม่ใช่เรื่องกิจกรรมนะ เพราะเราเป็น activity girl อยู่แล้ว เป็นแบบเด็กที่ชอบทำกิจกรรมมาก ๆ การเลือกกิจกรรมอะไม่จำเป็นต้องเป็นแบบ academic side หรือว่าเป็นแบบ business and communication side project เท่านั้น แต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้ที่เราทำ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือการเขียน reflection ว่าเราได้เรียนรู้อะไรจากสิ่งที่เราทำมาบ้างอะอันนี้คือสิ่งที่เป็นเรื่องของกิจกรรม ส่วนเรื่องที่เรา concern จริงๆอะคือเรื่องของการเขียน SOP เพราะเราไม่รู้เลยว่าการเขียน SOP ที่ดีอะควรเริ่มจากอะไร แล้วก็เลยไปปรึกษากับพี่สร้อยพี่สอนว่า SOP เขียนประมาณไหนดีคะ พี่เขาก็จะแบบส่งเป็นฟอร์มมาให้ว่าโอเค
Paragraph 1 เขียน blah blah paragraph 2 blah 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 หลังจากนั้นน่ะเราก็เขียนไปแล้วพี่เขาก็จะช่วยเราตรวจว่า
โอเค น้องวินนี่แก้ตรงนู้นตรงนี้นะคะ แบบพี่เขาก็ต้องการ make sure ว่าเราส่ง the best version of portfolio ไปให้ที่ university จริง ๆ คือก่อนเรียนใช่ไหมด้วยความที่มาแบบมันเป็น group class อะแล้วก็จะมีความรู้สึกแบบว่าเฮ้ย group class กับ interview มันจะ match กันได้หรือเปล่าแต่ที่จริงแล้วคือแบบมันดีมากก็ต้องยอมรับว่าครั้งแรกอะแล้วก็จะมีความรู้สึกแบบเขินอายเพื่อนบ้างแบบเฮ้ยคนนั้นเก่งจังคนนี้เก่งจังก็จะรู้สึกว่าเราอะอยาก compare เขากับเพื่อนใช่ป่ะแต่ว่าที่จริงแล้วมันคือเป็นการ benefit เรามากๆนะเพราะว่าถ้าเราเจอคนที่เก่งกว่าเราอะเราก็สามารถเอาไอเดียของเขาว่ามาปรับปรุงให้บทพูดของเราหรือการ interview ของเราอะมันแบบ flow มากขึ้นหรือว่า มันดูมี value ดูมีคุณค่ามากขึ้น ส่วนเรื่องการที่จะได้พูดไหมอ่ะคือบอกทุกคนเลยว่าได้พูดเพราะพี่ๆเขาจะบังคับให้ทุกคนอะเปิดกล้องเพราะเขาจะต้องการ make sure ว่าทุกคนอะมี encouragement กับคลาสแล้วก็แบบ attend the class fully จริงๆ แล้วก็เขาจะเรียกชื่อเลยนะแบบเช่น น้องวินนี่แบบตอบคำถามข้อนี้ซิอะไรเงี้ยเขาจะเรียกชื่อทุกคนได้พูดทุกคาบและทุกครั้งที่เราเรียนไปใช่ไหมเราจะรู้สึกได้เลยว่าเรา improve ขึ้นทุกครั้งแบบจากครั้งแรกกับครั้งสุดท้ายอะเหมือนเราเป็นคนละคนอะที่แบบเป็น best version ที่ดีขึ้นแบบเราพัฒนาจริงๆแบบเราสามารถรู้สึกได้ด้วยตัวเองเลย ซึ่งสิ่งหนึ่งที่คลาส interview ของพี่สร้อยพี่สอนให้ก็คือการให้ feedback ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีมาก เพราะว่าหลังจากที่เราได้ feedback ใช่ไหมเราก็จะรู้ว่าเรามีข้อดีข้อเสียยังไงเราควรพัฒนาหรือว่าควรปรับปรุงยังไง หลังจากนั้นน่ะเราก็จะแบบเขียนใน Good Note แบบว่าโอเค บทตรงนี้ต้องแก้ต้องแก้ แล้ววิธีที่เราท่องใช่ไหมเราก็จะแบบมองตัวเองหน้ากระจกแล้วก็พูดแล้วก็ยิ้มแบบเหมือนมันจะเหมือนคนบ้านิดนึงแต่ว่ามันได้ผลจริงๆนะเพราะว่าการยิ้มเท่านั้นที่จะครองโลก แล้วสิ่งที่เราทำรู้สึกว่าได้ก็คืออัดคลิปแบบอย่างนี้เลยแล้วก็ลองแล้วก็ดูว่าเราสีหน้าเป็นไงเราดู enjoy ไหมหรือว่าสิ่งที่เราพูดมันดูแบบน่าเชื่อถือไหมหรือว่าเราอาจจะแบบอัดคลิปแบบในโทรศัพท์แล้วก็ฟังว่าเราออกเสียงคำถูกไหมเราดูแบบเชื่อในสิ่งที่เราพูดจริงๆไหมหรือว่าเราดูแบบ encourage กับสิ่งที่เราพูดจริงๆไหมมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราแบบได้ฟังตัวเองแล้วก็ได้พัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยมันแบบ effective มากอันนี้คือวิธีที่เราใช้ในการเตรียมตัวสำหรับ interview ค่ะ แล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่ไม่อยากให้ทุกคนพลาดเลยนะคะ ถ้าได้เรียนกับพี่สร้อยพี่สอนคือการ mock interview คือหลายคนอาจจะถามว่าเฮ้ย mock ไปแล้วมันจะได้อะไรแต่ทุกคนต้องลองแบบมันแบบช่วยเรามากๆ เพราะว่าตอนเรา mock ใช่ไหมมันจะเหมือนเราอยู่ในห้องสอบจริงๆ เราแบบตื่นเต้นสุดๆ แต่เราก็ต้องทำมันใช่ไหมเพราะว่าถ้าเราได้ผ่าน mock interview มาแล้วอะพอเราไป interview จริงๆ ใช่ไหมเราจะรู้สึกว่าเราตื่นเต้นน้อยลงแบบ เราจะรู้สึกแบบก็ผ่านมาแล้วป้าก็ต้องทำได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วแบบพี่สร้อยพี่สอนนะคือเขาเก่งแบบคำถามแม่นมาก เพราะว่าสิ่งที่เราเจอใน mock interview เราไปเจอใน interview จริงๆ แล้วแบบทำให้เรารู้สึกว่าเราสามารถ flow กับ interview ได้มากขึ้น แล้วหลังจาก mock เสร็จใช่ไหมพี่ๆเขาก็จะแบบมี feedback แล้วก็จะแบบมาดูตัวเองแล้วว่าเฮ้ยเราต้องแก้อะไรหรือเปล่า แล้วหลังจากที่เราแก้มันก็ทำให้เราแบบเก่งขึ้นแล้วก็ improve ตัวเองได้ดีขึ้นด้วย แล้วสิ่งหนึ่งที่เราแบบไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือเรื่องของ Boots Camp มันก็เหมือนแบบเป็นแคมป์ปลุกใจใช่ไหม การที่เราได้ไปเจอเพื่อนที่สนใจคณะเหมือนกับเราอ่ะ มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยก็มีคนอีกมากมายที่เดินอยู่ใน pathway เดียวกันกับเรา เขาสู้แล้วก็ต้องสู้สิวะอีอย่างเงี้ยมันเป็นการที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอะต้องสู้เพราะเขาคนอื่นก็สู้เหมือนกัน แล้วก็ตอนที่พี่สร้อยอะขึ้นไปพูดบนเวทีใช่ไหมแบบเป็นการปลุกใจอะเราน้ำตาไหลแบบอย่างเงี้ยแบบโหดมากแบบจนพี่พนักงานเขามาถามเราว่าน้องเอาทิชชู่ไหมคือมันเป็น moment ที่เรารู้สึกอายแต่ก็เป็น moment ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องสู้อ่ะเพราะว่าสิ่งที่เราอยากได้ก็มีคนอยากได้เยอะ เพราะฉะนั้นเราต้องเป็นหนึ่งในนั้นที่กรรมการจะต้องเลือกเราให้ได้ มันเป็นสิ่งที่ปลุกใจเราได้จริงๆ ก็คืออย่างที่เราบอกเลยก็คือเราอ่ะไม่ได้ติดรอบหนึ่งใช่ไหมเราก็ต้องยอมรับว่าเราอ่ะก็มีความรู้สึกที่แบบว่าเฮ้ยแบบอยู่ไม่ติดแต่ว่ามันมี mindset หนึ่งที่ช่วยเราทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องฮึดสู้คือเรารู้สึกว่ารอบหนึ่งอ่ะเราทำได้แค่นั้นใช่ไหมเราก็รู้ตัวแล้วว่าเราอ่ะทำมันเต็มที่เราก็ไม่ควรจมปักอยู่กับอดีตกับสิ่งที่เราเคยทำแล้วมันล้มเหลวเราควรมองว่าสิ่งที่เราทำพลาดในรอบหนึ่งอ่ะมันมีอะไรบ้างแล้วเราควรเอาสิ่งนั้นอ่ะมา reflect แล้วก็เอามาพัฒนาตัวเองในต่อในรอบสองซึ่งข้อดีของการที่เราไม่ติดรอบหนึ่งใช่ไหมคือเราได้ลองสนามจริงๆแล้วเราจะรู้ว่ารอบสองอ่ะมันชิลขึ้นกว่าเดิมมากๆเราแบบมี energy เราแบบมั่นใจแหละแบบเรายิ้มให้อาจารย์ตลอดเวลาเพราะรู้สึกว่าเราผ่านรอบหนึ่งมาแล้ว รอบสองก็ต้องเบเบอยู่แล้วป้าเลยเมื่อเรามี experience มันมาอยู่แล้ว ก็คือวิธีการฮิวใจของเราก็คือการให้กำลังใจตัวเอง มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากและการมี mindset ที่ดีว่าเรา fail ไม่เป็นไร เพราะทุกคนมี timing ของตัวเอง timing ของคนบางคนอาจจะ success เร็วกว่าของเรา แต่ว่าสักวันหนึ่งมันก็จะเป็นของเราถ้าเราเชื่อมั่นในตัวเองว่าเราทำได้แล้วก็จะทำได้จริงๆ ถ้าพูดถึงการสอบจริงใช่ไหมคณะแรกที่เราจะพูดถึงก็คือ BBA TU ก็คือหลายคนบอกว่า BBA TU อ่ะไม่ได้สัมภาษณ์แบบคำถามยากมาก คือก่อนเข้าห้องสอบอ่ะเขาก็จะแบบมีให้เราเขียนข้อเขียนอ่ะก็เป็นเกี่ยวกับเรื่อง AI บอกว่า AI มัน affect กับ human creativity ยังไงอ่ะประมาณนี้ก็เฉยๆไม่ได้ยากมาก พอก่อน interview เราก็รู้สึกตื่นเต้นนิดนึงเพราะเราผ่านรอบหนึ่งมาแล้วอะไรอย่างนี้ พอเข้าไปในห้องแล้วก็ expect ว่า it's gonna be like chilling vibe แต่พอเข้าไปนั่งปุ๊บคำถามแรกที่เราเจอคือ "What did you learn from Bible classes?" คือเราแบบหนูจะมาสัมภาษณ์เรื่อง business ทำไมอาจารย์ถึงมาถามหนูเรื่อง "What did you learn from Bible classes?" ทีนี้หลังจากนั้นอาจารย์เขาก็ถามได้โอเค is Buddhism and Christian แบบเป็น religion หรือว่าเป็น philosophy คืออาจารย์อะชวนคุยเรื่องศาสนาเยอะมากจนเราแบบงงและตั้งคำถามว่าฉันมาถูกคณะหรือเปล่าแต่ว่าสิ่งที่เราควรมีคือสติและรอยยิ้ม เราถึงจะรอดหลังจากนั้นเขาก็จะมีถามคำถามว่าเออถ้ามีเงิน1 ล้านบาทอะจะเอาไป invest ที่ไหน แล้วก็คำถาม basic แบบ introduce yourself, like why here แล้วก็ เขาก็จะมีถามแบบว่า can AI change the truth อ่ะหลังจากที่เขาถามว่า let's talk more about your essay อะไรเงี้ย แล้วก็ตอบไป แล้วเขาก็จะมีถามว่า can AI change the truth can AI change the history อะไรประมาณนี้ก็เราได้คำถามที่ค่อนข้าง logic มากๆ แล้วก็เหมือนแบบคำถามกับคำตอบที่เราเตรียมไปได้พูดแค่ 3 ข้อ ที่เหลือคือ logic คืออย่างที่บอกคือสติและรอยยิ้มสำคัญมาก อ่ะคณะต่อไปที่เราจะพูดถึงก็คือ JIPP อ่ะก็คือเราไปสัมภาษณ์ทั้งรอบหนึ่งกับรอบสองใช่ไหมรอบหนึ่งอ่ะแล้วก็จะมีความตึงเครียดแบบเราอ่ะไปบอกเขาว่าเราอยากทำเกี่ยวกับเรื่องแฟชั่นอาจารย์ก็เลยถามเรามาว่าแบบ
แล้วแฟชั่นกับ neuroscience มัน related กันยังไงอะเราแบบ
อึ้งเราแบบตอบไม่ได้ อันนี้คือสิ่งแรกที่เราพลาดในรอบแรก แล้วก็จะมีคำถาม basic แบบ like what is your hobby like can you really introduce yourself and like why here แล้วก็ do you have any interesting news to tell us but it does not แบบ need to be related to like JIPP อะไรอย่างนี้ แล้วก็มีให้เราสรุป audio ที่ให้เราฟังก็คือ audio รอบแรกอะเราได้เป็นเรื่องของ negative thoughts แล้วก็เราต้องเขียน essay แล้วก็อาจารย์จะมาถามเพิ่มเติมในห้องด้วย อันนี้คือของรอบแรก ของรอบสองรู้สึกว่าอาจารย์อะถามง่ายขึ้นมากแบบไม่มีถามเกี่ยวกับเรื่อง future plan แล้วก็มัน relate กับ neuroscience ยังไงใช่ไหมอันเนี้ยเราก็เรียนรู้จากความผิดพลาดคือรอบแรกเราไปตอบแฟชั่น รอบสองเราก็ตอบแบบว่าก็ยังไม่มั่นใจว่าจะทำอะไรในอนาคตดี แต่ก็รู้สึกว่า JIPP ก็เป็นคณะที่เปิด pathway ให้กับเราได้เยอะมาก เพราะว่า JIPP เราสามารถไปต่อแบบ medical school เป็นแบบ psychiatrist เป็นนักจิตแพทย์ได้ หรือว่าไปต่อการ business ไปเป็น HR หรือว่าเป็น marketing ก็จะเข้าใจคนมากขึ้น อาจารย์ก็ไม่ได้ถามคำถามอะไรที่ยากมาก ก็มีถามว่า why JIPP แล้วก็ introduce yourself แล้วก็มีถาม news เหมือนเดิม แล้วก็มีถามว่า your weakness your strength อะไรอย่างนี้ก็แบบไม่ได้ยากมากเลยรอบ 2 ส่วน audio ที่เราได้ในรอบ 2 ก็จะเป็นเรื่องของ social media addiction ซึ่งรู้สึกว่ามันง่าย เพราะมัน related กับเรา แล้วก็บอกว่าโอเคแบบเราก็ addicted แต่ว่าเราก็มีวิธีการแก้ว่าให้เรา addicted น้อยลงยังไง ก็รู้สึกว่า JIPP รอบแรกจะค่อนข้างโหดกว่ารอบสองนั้นในความรู้สึกของเรา คณะสุดท้ายที่เราไปสัมภาษณ์ก็คือเป็น BC ก็คือด้วยความที่เราส่ง port ไปแล้วอ่ะเขาก็ไม่ค่อยได้ถามกิจกรรมอะไรใน port บ้างนะ เขาถามเราแค่ 3คำถามเท่านั้น อันแรกก็จะมีถามว่าแบบ introduce yourself อันที่ 2 ก็แบบ why BC อันที่ 3 ก็จะแบบมีแบบว่า what is your future plan อันนี้คือ part แรก ส่วน part ที่2อ่ะเขาก็จะแบบมีเคสมาให้เรา แล้วก็ให้เราคิดคำตอบประมาณ 2 หรือ 3 นาทีมันก็จำไม่ได้ แล้วก็เขาถามว่าโอเค มีอินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่งต้องการเพิ่มยอด engagement ให้กับตัวเอง you คิดว่ามันต้องทำยังไง เขาก็จะให้เวลาเราคิดแล้วก็ตอบแล้วก็ต้องพูดอ่ะประมาณ 2 นาที หลังจากที่เราพูดเสร็จอาจารย์เขาก็จะอาจจะแบบมีถามคำถามเพิ่มเติมอย่างของเราเขาจะถามว่าโอ้แบบ you only talk about Gen Z people แบบ how about like older people ทำยังไงดีก็ตอบไปว่าก็ Facebook อะไรอย่างนี้ อาจารย์ก็บอกโอเค แล้วก็เป็นการจบการสัมภาษณ์ของทั้ง 3 คณะค่ะ พอถึงวันประกาศผลก็เลยตามวันเลยคณะแรกที่ประกาศคือ BC เพราะเราสัมภาษณ์เร็วสุด ก็รู้สึกแบบ I finally have a university to be in อันนี้ก็แบบดีใจอ่ะพอมา JIPP ก็แบบ oh my gosh แบบตอนที่ติดใช่ไหมด้วยความที่เรา fail มาแล้วหนึ่งครั้งอะแต่ครั้งนี้เราทำได้สำเร็จอะคือแบบเราดีใจแบบยิ้มอย่างเงี้ยเออแก้มปริแบบทั้งวันแล้วไม่สามารถเลิกยิ้มได้อะพอมาจุด peak คือคณะ BBA เพราะมันเป็นแบบ number one in my heart ใช่ไหมพอ BBA ประกาศอะคือแบบตอนนั้นแบบบอกกับเพื่อนเลยว่า you BBA BBA ประกาศแล้ว can we call and like we call ใช่ไหมหลังจากที่เรา call อะแล้วก็กดเข้าไปในเว็บ แล้วเราเห็นว่า congratulation แล้วก็ congratulation แต่ว่าข้อมูลก็ยังเป็นอันเดิมว่า you get into interview round แต่เราดีใจไปแล้วนะแบบร้องไห้แล้วก็แบบมานั่งอ่านอีกที เฮ้ย มันยัง interview round อยู่นี่ว่าแบบเราติดจริงป่ะเนี่ยทีเนี้ยเราก็แบบเลย refresh page refresh page หลังจากนั้นแล้วก็ congratulation you get into BBA แล้วแบบเราแบบดีใจมากเราแบบร้องไห้แบบเพื่อนบอก see I told you you can do it แล้วแบบเราแบบดีใจแบบเรายิ้มทั้งวันแล้วแบบเราก็ตะโกนไปหาพ่อว่าป๊าหนูติด BBA TU แล้วมันคือแบบมันดีใจมากแล้วพอไปหาญาติแล้วก็ยิ้มอย่างเนี้ยระหว่างเดินทางไปหาญาติแบบยิ้มไปเดินไปบ้านญาติอะไรเงี้ยญาติบอกว่าติดใช่ไหมดูหน้าก็รู้แล้วว่าติดคือแบบ expression ของหน้าคือแบบมีความสุขมากคือแบบเหมือนความฝันที่เราตั้งใจไว้อะมันทำสำเร็จอะรู้สึกว่าความพยายามทั้งหมดที่เราทำมา ตั้งแต่รอบหนึ่งดันรอบสองมันไม่สูญเปล่าพอทุกการที่เราล้มความล้มเหลวของเรา มันทำให้เราพัฒนาตัวเองขึ้นแล้วก็เป็นเราในวันเนี้ยเพราะว่าสิ่งที่เราทำมันรู้สึกแบบ oh my gosh I finally did it ก็ที่พูดทั้งหมดนี้มันก็อยากจะขอขอบคุณพี่สร้อยพี่สอนที่แบบว่าไม่ได้เป็นเพียงแค่คุณครูที่สอนเราให้เรา improve ตัวเองได้ดีขึ้นแต่ว่าพี่สร้อยพี่สอนเป็นเหมือนแบบพี่ของหนูจริงๆคนหนึ่งเลยที่หนูเวลาหนูรู้สึกแบบหมดไฟหรือว่าไม่มีแรงพี่สร้อยพี่สอนก็จะให้กำลังใจว่าน้องวินนี่ทำได้แบบน้องวินนี่เก่งอยู่แล้วแล้วก็ทำให้เรามั่นใจในตัวเองมากขึ้นว่าแบบเฮ้ยเราทำได้แล้วมันก็ทำได้อย่างที่พี่เขาพูดด้วยจริงๆหรือแบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพอร์ตพี่ๆเขาก็ช่วยแบบเต็มที่แบบหนูขอขอบคุณแบบพี่สร้อยพี่สอนจริงๆที่อยู่ในทุกช่วงเวลาที่หนูเตรียมตัวตอนเข้ามหาลัยเพราะถ้าเกิดหนูไม่ได้พี่ๆหนูก็คงแบบไม่ติดจริงๆแบบหนูรู้สึกว่าหนู connect แล้วก็ขอขอบคุณกับพี่ๆจริงๆค่ะ ก็คือสิ่งที่อยากจะฝากถึงน้องๆและทุกคนที่ดูอยู่นะคะ ก็คืออยากให้ทุกคนรู้สึกว่ามันก็จะแบบมีบาง moment ใน life ที่เรารู้สึกว่าเรา fail จริงๆ หรือว่ารู้สึก fail ไม่อยากให้ทุกคนไปจมปักกับมันนานแบบเรารู้สึกเสียใจได้เพราะทุกคนเป็นมนุษย์ทุกคนเสียใจได้ แต่เราต้องให้limit กับตัวเองว่าโอเค เราจะเศร้าแค่ 3 วัน แล้วหลังจากนั้น 1 2 3 you ต้องทำอะไรต่อเพราะ you มี goal ที่สูงกว่านั้น you ห้ามจมปักกับว่า oh my gosh I fail so I gonna fail in the future แบบมันไม่ได้คือแบบทุกคนต้องคิดว่า I fail so that I can improve to be the better version of me แล้ว mindset เนี่ยมันจะทำให้ทุกคนรู้สึกฮึดสู้ได้ตลอดเวลา เพราะว่าอย่างที่บอกตอนแรกว่ารอบหนึ่งไม่ติด fail แต่ว่าเราให้ตัวเอง fail แค่ 2 วันแล้วหลังจากนั้นแล้วก็นั่งกลับมาอ่าน SAT ที่เยอะกว่าเดิม แล้วตอน interview เราก็ต้องมั่นใจว่ารอบหนึ่งผ่านมาแล้ว รอบสองต้องแบบ confident และรู้สึกเบเบมากกว่าเดิม จริง คือทุกคนอย่าจมปลักกับอดีต มันเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนอะเหมือนเป็นตัวถ่วงแล้วก็ดึงทุกคนไว้ว่าเฮ้ยเราทำไม่ได้ ไม่เราทำได้